สวัสดีตอนเช้าครับผม พาเบิ่งหมอกแต่เช้าเลย หมอก หมอกท้องทุ่งนาครับผม นี่มีแต่หมอกเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าโทรศัพท์จับภาพได้หรือเปล่า นี่ หมอก หมอก เป็นทะเลหมอกครับผม บ่รู้ว่าโทรศัพท์มันจับภาพหมอกได้บ่ ทะเลหมอกตอนเช้า บ้านเราตอนเช้าๆ อากาศหนาวมากครับผม ทะเลหมอก ท่ามกลางหมอกเลยพี่น้อง ตอนเช้าๆ พื้นนี่เปียกหมดเด้อเนี่ย คันแทนานี่เปียกหมดครับผม ตื่นตอนเช้ามารับอากาศบริสุทธิ์ครับ ทะเลหมอกตอนเช้า อรุณสวัสดิ์พี่ๆ น้องๆ ทุกคน สวัสดีตอนเช้าทะเลหมอกครับ หายใจออกเป็นควันพุ้นล่ะพี่น้อง หนาวคัก เป็ดเทพเล่นน้ำ ตาหน่อยเปิดไฟ ไฟคาราโอเกะไว้ ไฟกระพริบ บ่ทันล้างจานอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเซาหนาวก่อน จึงสิล้างจาน พาพี่น้องมาเที่ยวเบิ่งทะเลหมอก สุดโรแมนติกตอนเช้าๆ อากาศหนาวๆจนสั่น เมียข้อยเฮ็ด <laughs> ไส้กรอกคือเก่า วัฏจักร วงเวียนชีวิตเพิ่น ยัดไส้กรอกคือเก่าล่ะ บ่เห็นเดือนเห็นดาวนำเขาดอก เห็นทะเลหมอกงามงาม ทะเลหมอก
สวัสดีเด้อพี่น้อง
หนาวอยู่บ่
บ่
เมียข้อย เลาบ่หนาวปานใดเด้เลา นี่นอนบ่ทันตื่นอยู่ สูบน้ำบาดาล <laughs> สูบแต่เช้าๆ ตื่นแต่ดึกๆ พี่น้อง พอได้อาบ ยัดเข้าไป แผนกยัด เดี๋ยวแผนกไปเปิดร้านก็สิไปแต่เช้า โอ้ย ข้อยต้องไปซื้อกะหล่ำเด้นี่แม่ ซื้อบ้านหนองขุ่นบ่ เฮือนพ่อใหญ่นั่นแหม สี่แยกก็ได้ เด้อแม่เด้อ บ่มีจักหัวเลยแม่นบ่ โอ้ย ไป ข้อยออกไปเลย ข้อยออกไป ข้อยไปซื้อเลย
ออกไปก็บอกออกไปทางนี้
ซื้อจักสองหัวเนาะ ถ้าหัวละ 20 เหรอ ถ้าหัวละ 30
เลือกหัวหนักๆ เลยลูก
ฮะ
เลือกหัวหนักๆ
เข้าใจ
หัวละ 30 ก็ซื้อหัวเดียว
ไส้กรอกกินกับข้าว บ่ได้เฮ็ดมื้อ ตอนเที่ยงมันสิกลับมาเฮ็ดบ่ เพื่อสิขายวันจันทร์ เอามันลงวันจันทร์เลยบ่ เฮ็ดลงวันจันทร์เลยบ่แม่ หึ
ยังมีคนเอา
ตื่นเช้าลุกดึกพี่น้อง กิจวัตรประจำวัน
ประจำวันแต่ว่ามื้อนี้ต้องยัดยามมื้อเว็น
เพราะว่า
มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่ไปโรงเรียน คันซั้นยัดยามมื้อเช้ามันบ่ทัน นอกจากเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด เพิ่นจั่งสิยัดยามมื้อเช้าได้ ถ้านี่ไปโรงเรียนเพิ่นต้อง ไหนสิป้อนข้าวป้อนน้ำไหนสิ อาบน้ำแต่งตัวให้ลูก หาข้าวหาน้ำให้ลูกแล้วก็ไปส่งลูกอีก มันก็ สิช้าแหม บ่ทันบ่ได้เฮ็ดเลยล่ะ อันนี้ พอยามนี้เพิ่นก็ตื่นสายได้แหมพี่น้อง ให้เพิ่นนอนเต็มที่เลยวันหยุด ถ้าเพิ่นตื่นขึ้นเพิ่นก็มีตาหน่อย นั่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ ถ้าไปโรงเรียนเราก็ปลุก มาอาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยวมันจะบ่ทันโรงเรียนก็ปลุกง่ายเลย บ่มีงอแงพร้อมว่าไปโรงเรียน
ข่อยปลุกง่ายขนาดครูยังว่า นี่ถึงสินอนที่หลังเพื่อน แต่เวลาให้ลูกกับลูกก่อนผู้หมู่คือเก่า
เป็นคนตื่นง่าย ตื่นขึ้นก็บ่งอแง กับบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเก็บบรรยากาศมาให้ฝากมาตอน
หนาว
หนาวๆขอบคุณที่ติดตามนะพี่น้องเนาะ
เป็นทะเล
สวัสดีครับ เห็นอยู่
บ่พ่อ เป็นทะเลหมอกบ่
เห็น
บ่เป็นบ่
เป็น